พาสปอร์ต
อ่าลุงป้ามาถึงแล้วนะคะมื้อเช้านะคะ
ผ่านผ่านหรือยังลุงพลมาสั่นวะ โว้ยบ่ทันได้บ่ทันได้เฮ็ดพาสปอร์ตแล้วจักเขาเฮ็ดจั่งใด
เจ้าเจ้าเจ้าวานอะไรก่อนยะ
มีอัน
หยัง
ตัว
เมื่อกี้นี่เหรอ
เฮ็ดแต่ใบขับขี่
โอ้อันนั้นคอมเมนต์ คอมเมนต์ซื้อ
ยังไม่ได้เคยไปทำค่ะยังไม่เคยทำ
ขึ้นเครื่องบ่โอ้ยเครื่องตกอยู่เห็นไหม
อืม เห็นข่าวเครื่องตกกับคนหัวลุกแล้ว
อืม
เห็นข่าวเครื่องบินตกก็ลุงบอกว่า ไม่คิดจะขึ้นเครื่องบินแล้ว อืม
ร่ำสามคนตอนแรก
เดินเอาปลอดภัยสุด
ย่างเอาสั่นวะอย่าซะเว้า
ไม่เป็น
ย่างเอาปลอดภัยที่สุดว่าสั่นว่าโพดโพ
แล้วแต่มันน่ะได้
ถ้าสิไปคือสิลอยน้ำข้ามไปอะหรอวะ
เมื่อแรงมันน่ะได้เพื่อร่ำอีกสองคนร่ำสองคนสามคนเนาะ
ไม่ต้องเยอะแล้วสองสามชิ้นก็พอ
ไม่ได้เยอะเลยจานเดียว
อืม
ทักทายทุกคนนะคะ
สามสี่ชิ้นก็อิ่มแล้วไม่ต้องกินเยอะถ้ามันเยอะก็เหลือเยอะ
นี่จานเดียว
เยอะ
อะไรนี่อะไร
เยอะเลย
ตื้อยังเอามาใหม่เอาไปเถอะมัน
กินกันอยู่นี่นะ
หมูลวกเหรอ
ลุงก็จะกินหมูลวก
อืมต้มปลาเนี่ยไม่อยาก
เออเอามาต้มป่าน่ะมาค่อย
ผม อืม
ทำไมมันขมเพิ่นวะ
ๆอืม
ผม
ตกลงแล้ว มันแก้วกับมันเผานี่คืออะไรลุง
มันเทศมอง
ภาษากลางเขาใช้จะเรียกมันหยัง
นั่นมันแก้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
มันแก้วก็คือมันเผาอะละ
นั่นมันแก้วมันเผา
น่า
ภาษากลางเขาเรียกมันแก้ว
มันเทศกับมันแก้วเท่านั้นนะ
อืม อืมมัน
มันเผ
มันแก้ว
แก้ว
มันแก้ว
า เห็นมาเขาไปงานทานน่ะ
ภาษากลาง
มันแก้ว
มันเผามันเผามันเผา
เขาเรียกมัน ภาษากลางเขาเรียกมันแก้ว
มันแก้ว
บ่
เออบ้านเฮาเอ้ยมันเผา
โอ้คนละซอยเด็กกับป้าไทยบ้าน
มันเทศตัวนั้นน่ะอันหัวม่วงๆก็เจ้ากินน่ะเออน้ำมันเทศนะ
สุกแล้วได้เมื่อคืนนี้เอานั้นละได้สุกแล้วได้
ฮะ สุกแต่เมื่อคืนนี่
สุกแต่เมื่อคืนนี่
บ้าสุกแต่เมื่อคืน
เจ๊
เอา
นี่
ซุกแต่เขาเถียงกันหมด
ไปให้ป้า
โอ้โห
เออแต่เถียงกันหมดแล้วสุกแล้วก็
มันเทศมันเทศมันแก้วมันแก้วนะ
เขาเขาเถียงกันให้มันเป็นคอนเทนต์ลุง
โอ้
ๆเถียงกันให้เป็นคอนเทนต์ติ
เอาก็เอาไปงานทานกันมันเผามันเผาอะไรนะ
พอคอมันแก่งกลางหลายไปกินเมื่อคืน
บอก มันมีคืออันนะโอ้แมนถึงพี่
กลางมันหลายตรงนั้น
FC ลุงก็ป้านั่งกินข้าวเลย
สับลาบ
ที่บอกคอมันเหลือกลางหลายเลยเขาบอก
นะถามกันจังเลย ลุงป้าถึงหรือยังถึงแล้ว
มาเด้อกินข้าวเช้า
ตั้งแต่เมื่อคืนครับ ตี
เรือมาเหรอ
ตีหนึ่ง
มาอีก
เออ
ตีหนึ่งครึ่งมั้ง
เออมากินข้าวแล้วค่ะ
มาตามหาไม่เจอ
มากินข้าวครับ
เดินมากินค่ะ
ตามหาย่าชีบอก อืม
อืม
ตามหาลุงป้าแหละ มามา
มามา
อืม
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งตื่นผมก็ได้
ค่ะ
กลับ
เพิ่งตื่น
กลับมาฮอดเด็กเมื่อคืนเนี่ย
ไปไซคะป้า
สวัสดีค่ะ
มาจาก
สวัสดีค่ะ
แตน
กรุงเทพ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากกรุงเทพไปกรุงเทพมา
วันนี้แห้ง
ดูตั้งแต่
ครับมากินข้าว
อยู่นู่น
อืมค่ะ
เอานั่งนั่งกินข้าว
กินแล้วค่ะ กินแล้วเนาะสวัสดีค่ะ
ทานข้าวค่ะ
ป้าไทยป้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยังมาอีกไม่หมด
ตัวนั้นนะว่างวะแบบยาที่
นั่งนั่งเลยค่ะอืมนั่งยัง
นั่งนั่ง
ไม่เป็นไรค่ะ ตามสบายเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นั่ง
เป็นหมวกแค่ก้นแล้วหมวกก็ได้พันใส่ว่างหัน
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
ทานกาแฟไหม
เป็นนั่งครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
หนาวบ่ป้าท่านตะกน
จะ ปีใหม่ก็
เบาๆค่ะเบาๆมันลมพัดกำลังสบายสบายยังไม่หนาวมาก
ออกท่องเที่ยวแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่ามาตั้งแต่ต้นมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็ว่าจะมาบวงสรวงไม่ทัน
อ๋
อืม
พอดีเรโนเวียตบ้านก็เลยต้องรอช่างเสร็จแต่ยังไม่เสร็จ
อ อืมอืม
อืม
อัน
เอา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 
ตั้งแต่อยู่เมืองนอกน่ะไหว้ปู่
ครับ
ขอพร
อ๋อ
ค่ะ
จ้า
ไม่สบายแล้วก็สิ่งที่หวังก็ก็ได้อยู่ก็เลย
อืมค่ะ
มีโอกาสก็เลยมา
ครับ
อ่า
ค่ะ
อยู่ไกลไหมครับ
อยู่เยอรมันค่ะ
อืม
อืมไก่ลุง
อืม โอ้
เอานั่งล่ามสักคนค่ะ
เอาเก้าคน
จ้าเดี๋ยวยาโทรให้
จ้ะ
เพราะมันอยู่หน้ามันได้สามคน
ให้ให้ชาวบ้านมาด้วย
ย่านี่อายุเท่ากับ เท่ากันหรือเปล่านี่ย่า
อย่าเต่ากว่า
ย่าจะหกนี่จะหกสิบปีหน้าเด้
โอ้ยยังงมอยู่
รุ่นเดียวกัน
เนาะ
เดี๋ยวชีที่มาหนุ่มกว่าทุกคนหนุ่มกว่าแม่กันป้าป้าจริงด้วย
อืม
คือมา
ป้าแตนก็ตัวเล็กนิดเดียวเหมือนเหมือนพี่เลยเหมือนป้าเลย
ค่ะ ตัวจะจอยค่ะเนาะ
จอยคือกัน
บ่ตัวภาษาบ่
มีหนำซ้ำยังเป็นลูกรักพ่ออีกเด้เหมือนกันเลย
ภาษามันเขาจะมาเปล่า
ไกลไปมันไกลไปว่ะเอาชาวบ้านใกล้
แบบ เอาใกล้ๆ
เอาภาษีนี่บ่
ๆอืม
เอาไปตีห้องน้ำเที่ยงใกล้
ตัวน้ำเทียงเนาะ
อืม
เออไก่แกก็จะ
ห้าสามแล้วเนาะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าให้เขามาหกคน
เรานับนิ้วมือแล้วว่ะ
ให้เขามา
อืม
ๆน้ำยังไม่เลย
นับนับนิ้วมือเราสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ้าวอาหมวยอ่ะ อาหมวยอ่ะอาอาหมิวอ่ะ
เจ้ากินข้าวอิ่มไปกินข้าวให้อิ่มก่อนเด้อ
หมิวอ่ะ
ไอหมิวด้วยเนาะเอาห้าคนเนาะ
เผื่อเขาเดินทางมา
เออ
อันอันเนทเอาสูตรสี่เผื่อคะ
เอาสีอะไรคะ
เอาสีอะไร
ป้าจ๋าคุณเจสวัสดีค่ะ
เขียวเหนียวซับบ่เรื่องนั่นเลย
ทักทายทุกคนนะคะแซ่บแซ่บจำแจวปลาแดก
เอาสีเขียวเหนียวซับนั่นแหละค่ะ
จ้าจ้าเขียวเหนียวซับเนาะ
ปิดท้ายด้วยกินข้าวกับแตงโม
อันเนทเอานั่งล่ำมากสูตรเขียวเหนียวซับอันห้าคน เด้อมาตอนนี้เลยเด้อ
นับแปดเก้าพวกเจ้ามีแค่สามทำไมเอาห้า
ไม่
อาหมิวอยู่ไง
ไอหมิว
อ๋อ
ให้แม่มันไปเอา ไอหมิวลืมไอหมิว
ให้แม่มันไปเอาเอามา
มันนอนอยู่ เออเออมาตามนี้ละป้า
นอน
อันแต่
กินข้าว
ก็ไปปลุก
ว่า
แล้วก็ไปเต้น
มันก็ตื่นนะ
ข่อยน่ะขาดผลไม้อยู่อย่างหนึ่งมันหาซื้อบ่ได้มันมันได้แปดอย่างหนึ่งแหม
เอาเอานี่ใส่ก็ได้
บ่จ้ะ
ขาดขาดหยังคะ
ขาดอีหยังอันทุกอย่างได้เบิดแล้วเหลือแต่บักพร้าว
นี่หยัง
อืมมะพร้าว
มะพร้าว
โอ้
มี
ไม่มี
มะพร้าวเฮาก็เมิดพอดีเมิดเมื่อเช้าอันนี้
อันอันอื่นก็ได้มั้งขอให้มัน
มะพร้าวเฮาเมิ
เพราะ
หาว่า
ดพอดี
ว่าบ่ตอนนั้นน่ะบ่ได้ระบุว่าสิเอาอิหยัง
ว่ามันมีแปดอย่างแล้วมันมันขายยังไงแต่
แค่บอกว่าเอา
แบ่งมะพร้าว
ครับ
แค่เก้าอย่างซื่อซื่อจ้ะ
ไว้เก้าอย่าง
แม่น
โอ้
แต่ก็
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาหาใส่ให้
บ่ได้ระบุว่าเอา
จ้ะจ้ะ
จ้ะมันอยู่ในเหลือเนี่ย
ผลไม้มงคลเอาเก้าอย่างก็ได้ อะไรก็ได้
จ้ะ
แซ่บบ่ป่านกินข้าวกับบักแตงโมแซ่บมาแล้ว ตอนแรกก็จำปลาแดกซะก่อนตอนแรกก็กินข้าวกับแตงโมแบบ
มากินอยู่อั่นมากินข้าวอาหารตามสั่งอยู่บ้านหยังเกาะเรากิน
มะพร้าวเขาก็บ่เหลือเลยบ่
เพราะว่าครูบางมือพาไปซื้อเนาะ
บุมันหยังวะหยัง
กุดเรือคำเพิ่งมากินข้าวอยู่กุดเรือคำคือกัน
บ้านอันนั้น บ้านอยู่หันแต่ตอนเขาเอาบ้านแวงน่ะไม่ได้หมดแล้วอะถ้าเขาอยากส่งเขา
อืม
เนี่ยสวนมันน่ะตรงทางไปบันแวงนะก็
เย็นเนาะ
เพราะเราไปหาบ้านเพิ่นเลยแบบ
ตัดให้ต้น
เอาโทรหาพวกนั้นแหมคือบ่มาแล้วสิท่าเรา
ภาษากันบ้านเพิ่นเลย
ว่าซื้อว่าบ่เอามา
เดะ อืม
โซลีซื้อๆเป็นประโยชน์หยังโซลีซื้อพูดเราต้องพาไปเอา
กับป้าประทันไหลคุณรีบอะ
แต่ว่าขอถ่ายรูปนำแหน่เด้อจ้าไปให้หมู่เบิ่ง
ครับผม ได้ครับได้ครับ
เมื่อคืนก็มาฮอดตีสองค่ะเมื่อคืน
ไปไสน้อ
ไปกรุงเทพค่ะ รถติดขากลับมาโอ๊ย
โอ้ย นี่น้องนี่
นั่งอยู่เบิดมื้อ
ออกแต่เก้าโมงมาฮอดจักโมงก่อน ตีสอง ตีสองบัดนี้อีแม่น่ะ โอ้ยเราจมมึงย้ายบ้านนี้บ่ซั้น
บ่แม่นเรา
โอ้ยแม่
เราไปยี่ไอ้ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้านั่นน่ะ มันน่าสิบ่ติดนะ ตอนเรามามื้อเช้านี่ขาเข้ากรุงเทพน่ะ โอ๊ยแนมเบิ่งป๊าดตอนเรามาคือสิเบิดแล้วเนาะว่าซั้นว่า ออกมาช่วงบ่ายบ่ายยังยาวคือเก่าอยู่ โอ๊ย
เมื่อตอนตอนตะกี้เนาะตั้งแต่สามสี่ปีที่แล้วเถียงกันเถียงกันกับญาติผู้หนึ่งอยู่อเมริกา พี่ก็เถียงซอยลุงพลป้าแตนบ่กูเบิ่งตลอด มึงอย่ามาเถียงกูเถียงกันจนผิดใจกัน
อืม
โอ้ยสุอย่ามาเว้าเด้อกูนี่เบิ่งตั้งแต่ที่แรกพู้นกูนี่
เดี๋ยวสต็อปยัง
เยอะอันนั้น
คลิปพวก
เถียง
มันได้แล้วเนี่ย
เจ้าเหรอ
ว่าอันไปปิดให้หน่อย
มันเป็นหยัง
แต่แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เข้าใจแล้วล่ะเพิ่นก็เถียงซอยเราคือเก่าเดะบัด
นี่เป็นเพอไม่เป็นเพอ
ถ้าถึงกันเลยก็
อืม
พอ
ตอนนี้ลูกอ้วนกับป้าตั้งหลายป้าได้ตัวใดว่าซั่นวะเยอะมันหลายแต่ได้คันสิเอาซุเจ้าบ่มันเต็ม
แหนมอยู่ทึ่งนี่เด้ลุงจิมมา
นี่นี่นี่
หน้ากระดาษเบิดแล้วบ่
เอาถามลุงนี่ถามลุงถามลุง
ฮะคะลุง หาไปหยัง
เอาได้ตัวใดถามลุง
เมื่อวานลูกเมื่อวานแม่ยุพินว่าจะให้ลูกเต่าโทรมาถาม
ถามลุงเจ้าโทรไปถามลุง
โทรมาถามรางวัลที่หนึ่งกับลุงพล
เขาเลยซื้อ
โอ้ย่างมาร้าน
อ๋อมื้อจับสลากคันเว้าแม่นโพดอะบ่
ย่างมาร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เด้ออยู่ไสบัดนี้
เออ
อันผู้ชายสองคนอยู่ไส
อืม
แม่น
อยู่แถววังนี่บ่วังปู่นี่บ่
จ้ะ
เป็นย่างรอแถวนี้บ่
จ้ะพากันหลงกันหลงกันเดะนั่น
หลงทางบ่เดี๋ยวนี้ เอ๊อันนี้ดีดีดี
ไม่ไผละให้ข่อยบัด คุณนางคุณนางตื่นแล้วนะเนี่ย
อันนี้ครับดีดี
คุณนางให้ของขวัญขอบคุณมากค่ะ
อ่ะทานแตงโม
พี่ปีครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
พี่ตีครับ
อืม
นี่เพิ่นโทรศัพท์หากันอยู่นี่
เออมันเข้าแล้วบ่หั่นแหละ
เสื้อสีน้ำตาลได้ยืนอยู่นี่
มาพี่
ทานแตงโมรอค่ะ
น้องเขยกับอ้าย
แต่บ้านเรียกหน่อย
รวยเพราะน้องพ่อแม่เขาก็รวยเพราะน้อง
เดินออกไปเรียกหน่อยอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้
ข่อยรวยเพราะข่อยทำมาหากินเอง เออ รวย
ละปล่อยไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ข่อยรวยใน FC ข่อยอะค่ะข่อย
เดี๋ยวเพิ่นก็มา
อืมนู่นน่ะไปเรียก FC มาน่ะเรียกเพื่อนมานี่
บ่ได้รวยเงินในทองอะแต่จักแล้ววันที่สองเธอก็ถึงวันที่หนึ่ง
ไปอยู่นี่ เปิดประตูออกเลย
เทื่อวันเทื่อวันที่สองข่อยถึงวันที่หนึ่งก็เฮ็ดจั่งใด
เรียกว่าเพื่อน เพื่อนอยู่นี่พี่สาวอะไร
โอ้ย
ญาติเพื่อนอยู่นี่หมด
ที่ว่าที่ว่าพ่อแบ่งว่าเป็นล้อเนาะเหล็กอัน
คนเราบ่ทำมาหากินน่ะนอน อั่นเบิ่งแต่คำเว้ารวยรวยรวยเว้าได้ซุเจ้ามันเว้าเอาเว้าแน่เนาะบ่ค่อยกินข้าวจ้ำปลาแดกอยู่โป๊ะๆอยู่
อืม
โอ๊
อืม
ยโพดโพหลาย
น้องเมย์มาเยี่ยมบ่บ้าน
เพิ่นเพิ่นคลอดลูกค่ะ เพิ่นก็เบิ่งเลี้ยงลูกอะสองคนก็เบิ่งคิดเอาอะค่ะ
จังว่า
ลูกแฝดแม่นบ่ล่ะก็คือสิแบบโอ๊ยหาเวลาว่างบ่มีล่ะค่ะขนาดลูกผู้เดียวมันยังอยู่ยากเนาะ
แม่น โอ้ แม่นแม่นจ้ะ
กลางคืนดึกๆก็ต้องเบิ่งต้องคอยเบิ่งอะถ้าสองคนน่ะ
อ๋อ เห็นแต่เพิ่นคลอดลูก
หัวยุ่งหัวหยองน่ะ
พอน้องเมย์คลอดลูกแล้วก็บ่บ่ได้เบิ่งเพราะว่ามาเมืองไทยเนี่ยก็บ่มีเวลา
แม่นบ่
ครับ
กินข้าวมาแต่แล้วพี่น้องปิดท้ายด้วยบักแตงโมนี่ล่ะอิ่มแล้วล่ะเขากินข้าวกับลวกกะหล่ำ
เฮ็ดหยังน่ะลุงพลคือเฮ็ดแต่เวียกแท้
เออมันอยู่บ่ได้เด้ผมเฮ็ดแต่เวียกเด้ผม คนมักเฮ็ดงานเนาะ
อ๋อ